สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวสกุลรัตน์กรวยสวัสดิ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ บริบททั่วไปของทางโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 126 คน และมีครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 ท่านด้วยกันค่ะ ปัจจุบันได้รับมอบหมายในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิชาภาษาไทยจำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการมีส่วนร่วมในชุมชน รวมจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีงานพิเศษในโรงเรียน ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2566 ปัญหาที่พบ จากกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติค่อนข้างต่ำ โดยปัจจุบันนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติประเภทต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยค่ะ เพราะการใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติไม่เพียงแต่ใช้ในชีวิตประจำวันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่การใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติยังเป็นการเลือกใช้คำให้เหมาะสม ซึ่งปัญหาการใช้ภาษาไทยนั้นเกิดขึ้นมากมายจนเกือบจะกลายเป็นความคุ้นชิน วัยรุ่นมีการสื่อสารเฉพาะกลุ่มกันมาก และมีรูปแบบการสื่อสารด้วยคำที่ใช้จากสื่อต่างๆ มีคำที่ทันสมัย มีคำที่ใช้ในเฉพาะกลุ่ม จึงทำให้วัยรุ่นไม่คำนึงถึงความถูกต้องของการใช้ภาษา จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนรู้เรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติ ถึงแม้จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่หากการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านและจดจำจากครูผู้สอนเพียงอย่างเดียว หรือครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางนั้น อาจจะทำให้การเรียนรู้ ยิ่งทำให้เกิดความบกพร่องในการเรียนการสอน และไม่น่าสนใจทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย และไม่เปิดรับเนื้อหาความรู้ค่ะ ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จึงเป็นความสำคัญอย่างมาก ครูต้องพัฒนาความรู้ ความสามารถ และจัดกิจกรรมการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนจึงได้ศึกษา รวบรวมข้อมูลจากการเรียนรู้ที่น่าสนใจ มุ่งการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ด้วยทักษะเพื่อให้จดจำได้ดียิ่งขึ้น คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเป็นการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการกระตุ้นโดยใช้คำถาม เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น ควบคู่กับการได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เพื่อพัฒนาทักษะและเรียนหลักวิชาภาษาไทย เรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ ความหมายของคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติ สามารถนำคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งได้พัฒนานักเรียนในด้านการสื่อสารการเขียนให้ถูกต้องอีกด้วย แรงบันดาลใจจากประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ไขปัญหาทักษะภาษาไทย เรื่องการใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัตินั้น ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือขั้นตอนการนำเข้าสู่บทเรียน ครูกล่าวทักทายนักเรียนและสนทนาเกี่ยวกับคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศที่นักเรียนรู้จัก โดยใช้คำถามกระตุ้นความคิด ด้วยวิธีการสุ่มนักเรียนให้ตอบคำถาม ซึ่งสร้างความสนใจให้นักเรียนโดยการใช้กิจกรรมเกม The Da Vinci Code ลับ รหัสลับดาวินชี ผ่านโปรแกรม PowerPoint เพื่อการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนให้เกิดความอยากรู้อยากเรียน เป็นการทบทวนความรู้เดิมไปด้วย จากการเรียนเรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติของนักเรียนที่ผ่านมา ว่ามีคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติให้นักเรียนได้อ่าน พร้อมบอกความหมายตามภาพค่ะ ขั้นจัดการ เรียนรู้ ครูผู้สอนอธิบายเนื้อหาความรู้โดยใช้สื่อการสอน PowerPoint เรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติ ระหว่างการสอนจะมีการ ถามตอบเพื่อกระตุ้นผู้เรียน ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสม กำหนดให้แต่ละกลุ่มหาคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติจากบัตรคำที่ครูผู้สอนแจกให้ กลุ่มละ 10 คำ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนั้นนำคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติที่ได้มาแต่งเป็นเรื่องจำนวน 7 บรรทัด จากนั้นให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน และสรุปในเรื่องว่าปรากฏคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติชนิดใดบ้าง จากนั้นครูร่วมกันอภิปรายว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไร พร้อมให้นักเรียนทำใบงาน และครู กับนักเรียนร่วมกันเฉลยใบงาน พร้อมทั้งสรุปความรู้ที่ได้ค่ะ ขั้นสรุป ครูใช้วิธีการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน คือ โดยจะมีการแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 6 คน และร่วมกันจำแนกคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติให้ถูกต้อง โดยให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยมีครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปองค์ความรู้ ครูผู้สอนประเมินความรู้ความเข้าใจ จากการสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม การตอบคำถามของนักเรียน พร้อมทั้งแนะนำวิธีการใช้ ให้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ไขปัญหาทักษะภาษาไทย เรื่องการใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย เรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติเพิ่มมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ได้บอกกล่าวแรงบันดาลใจที่ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นทุ่มเทในการจัดการเรียนรู้ เพื่อที่จะต่อยอดและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างสมบูรณ์ในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ